ถึงแม้ว่าพื้นที่จังหวัดพิจิตรจะมีฝนตกลงมาบ้างในช่วงนี้ แต่ปริมาณน้ำค่อนข้างน้อย มีไม่เพียงพอต่อเกษตรกรที่จะทำการปลูกข้าวนาปีมากถึง 800,000 ไร่ จังหวัดพิจิตรมีพื้นที่ทำนาปลูกข้าวจำนวนเกือบ 2 ล้านไร่ มีผลผลิตออกสู่ตลาดมากกว่า 2 ล้านตันต่อปี ซึ่งจัดอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศ โดยในปีนี้เกษตรกรชาวนาที่อยู่พื้นที่นอกเขตชลประทานจำนวนมาก ที่ต้องรอน้ำฝนทำนาเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ในอำเภอสากเหล็ก วังไซพูน ทับค้อ ดงเจริญ และอำเภอบางมูลนาก ส่วนใหญ่จะปลูกข้าวพันธุ์หอมมะลิ ต่างต้องประสบปัญหากับฝนทิ้งช่วงเป็นระยะเวลายาวนานเกือบ 3 เดือน ถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาบ้าง แต่มีน้ำไม่เพียงพอสำหรับการทำนาตามฤดูกาลในปีนี้ ส่งผลให้ชาวนาในหลายอำเภอได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถปลูกข้าวตามฤดูกาลได้เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา
ปกติก็ทำ อย่างเงี้ยทุกปีอะค่ะ ข้าวมันก็ขึ้นดีฝนมันก็ตกได้เวลาของมันแต่ปีเนี้ย
หว่าน หว่านรอฝน
มันแล้งมากฝนตกแล้วมันก็ขาดช่วงไปเลย หายไปเดือนสองเดือนข้าวก็ย่อยตาย แล้วเนี่ยรอบที่สองแล้วค่ะ
ทำไม
ทำใหม่หว่านใหม่ก็ไม่รู้จะน้ำจะมาหรือเปล่า ก็
ต้องเสี่ยงต้องอะไร
ต้องเสี่ยงกันนะคะ ไม่งั้นมันก็ ทิ้งว่างเปล่าไปเฉยๆ
เสียค่าเช่าเขาอีก
แล้วเสียหายเยอะไหมแถวนี้ต้อง
ก็เหมือนกันนะบางคนก็หลบสองหลบสามหลบแล้วค่ะ
ทำใหม่อะเหรอ
ทำใหม่อะค่ะ หว่านแห้งมั่งหว่านต้มมั่ง น้ำก็ไม่มีจะหว่าน
ครับปลูกหมดไปหาซื้อครับปลูกกันอย่างเงี้ยครับ
น้ำมันไม่มีจะพอดึงมาทำน้ำต้มบางทีหว่านแห้งไปฝนไม่ตก ก็ลุ้นกันว่าจะได้ข้าวไม่ได้ข้าว
แล้วทุกปีเป็นไง
ทุกปีจะปกติค่ะ น้ำก็มา ได้ข้าว อย่างเงี้ย ป่านเนี้ยก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาใส่ปุ๋ยข้าวสูงแล้ว
ปีนี้มันล่าไปเลย
ปีนี้ล่าน้ำมันมาล่า ฝนมันไม่ตกเลย ทิ้งช่วง ก็ไม่รู้ซ่อมไปนี่ไม่รู้จะได้เปล่า
กัน แต่ลงทุนไปสองรอบ
ตอนนี้ลงทุนสองรอบ
ครับ
เป็นไง
คือ สองรอบก็คือเอามาปั่นก็เสียตังค์อีก ก็เขาปลูก ต้องไปซื้อเขาที่จะเอาไว้กินก็คือไม่ได้กินแล้วก็ หมดแล้วก็ถอนซ่อมรอฝนไป ครับ
ด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรได้เร่งออกสำรวจพื้นที่ของเกษตรกรชาวนาในทุกอำเภอ โดยพบว่ามีพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำทำนาอยู่ในขณะนี้จำนวนทั้งสิ้น 10 อำเภอ จากทั้งหมด 12 อำเภอ จำนวนมากกว่า 800,000 ไร่ และเกิดความเสียหายไปแล้วจำนวน 70,000 ไร่ใน 3 อำเภอ
นะครับส่วนที่มีผลกระทบในสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ 10 อำเภอ พื้นที่ประมาณ 800,000 กว่าไร่นะครับในส่วนของพืชไร่ 3,000 กว่าไร่พืชผักประมาณ 500 กว่าไร่นะครับในส่วนตรงนี้ โดยเฉพาะอำเภอที่มีปัญหามากคือในส่วนของวังไซพูน ทับค้อบางบุญนาคดงเจริญ คือมีพื้นที่ที่มีการไถปลูกใหม่นะครับประมาณ 70,000 ไร่ในส่วนตรงนี้ครับ
ครับผมข้าวตายเหรอครับท่านมันเป็น
คือตรงนี้เป็นลักษณะหว่านข้าวแห้งนะครับพอหว่านข้าวแห้งเสร็จแล้วฝนทิ้งช่วง ทำให้ข้าวไม่สามารถงอกได้ต้องมีการไถหว่านใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อย่างไรก็ตามเกษตรกรจะทำการปลูกข้าวในครั้งนี้ควรวางแผนล่วงหน้าให้ดีก่อนเกิดความเสียหายได้คณกฤช มัชฌิมา TNN 24 รายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ.